ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อเช้านะครับผมขัดไฟเสร็จไปแล้วนะเอาผมให้ดูก่อนฝนมันตกด้วยเนี่ย กิ๊บกิ๊บเลยฝนมันตก มีคลิปนะก็ฝากดูคลิปแรกด้วยส่วนคลิปนี้ เราจะมาทำปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ เดิมแล้วเขาไม่มีนะเขาไปซื้อปุ่มมาใส่ทีเนี้ยสายข้างล่างอ่ะไม่รู้มีไหมนะครับเดี๋ยวจะต้องเข้าไปดูนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องถอดพวงมาลัยออกมาก่อน นี่ ถอดมาเพื่อเอามิเตอร์วัดวัดอ่าวัดปลั๊กนะครับ อ่ะนี่ เป็นประแจดาวนะเดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งข้างบนพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีสายคือถ้ามันเป็นปาเจโร่นะครับน่าจะมี cruise control อยู่แล้วนะ เนี่ยอันนี้อันนี้เป็น cruise control ใช่ไหมไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละ ซื้อมัลติฟังก์ชันมาใส่ สายมันมีมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมสายมันลงมาข้างล่างแล้ว ทีเนี้ย ปลั๊กข้างล่างอ่ะมันจะไม่มีสายสองเส้นนี้นะนี่ผมแทงเข้าไปเพิ่มนะครับสีขาวกับสีดำเนี่ยสองเส้นเนี่ยไอ้ปลั๊กที่ใต้คอเนี้ยเนี่ย ทีนี้เราต้องทำ สายไฟเข้าไปในพินนะแล้วแต่ว่าเราไม่มีพินเราทำอย่างนี้นะครับเอาสายไฟเนี่ยม้วนเล็กๆนะแล้วก็แทง แทงลงมารูล่างเห็นไหม แทงลงมารูล่างแล้วพับขึ้นไปแบบข้างซ้ายนะเนี่ยผมพับพับขึ้นไปแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างนี้ผมพับขึ้นไปแล้วเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมจะพับขึ้นไปเหมือนกันนะครับแล้วก็คู่นี้แหละจะเป็นสาย control พวงมาลัยนะใช้ได้ นี่นะยัดเรียบร้อยนะครับเห็นไหม ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ พยายามดูดีๆนะอย่าให้สายเศษสายไฟมันข้ามกันนะครับเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไป ปึ๊บแน่นหน่อย อ่ามันจะแน่นนิดนึง อันนี้นะครับสี่เส้นนะ ดำดำดำขาวเนี่ยเป็น เป็นปุ่มมัลตินะครับส่วนไอ้ม่วงกับม่วงกับเทาเนี่ยน่าจะเป็นไฟหลีนะตอนนี้ไฟหลีมันติดแล้วมีแค่มัลติใช้ไม่ได้นะโอเคเราเดี๋ยวเราเอาสายไฟคู่นี้นะครับเดินไปหาวิทยุ Android กันนะ
อันนี้ไม่ได้เขาเลยนะ อ๋อ
ติดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ
คือเขาเปลี่ยนวิทยุ Android มา แต่ว่ามันไม่คือทางร้านอ่ะเขาไม่ได้ต่อฟังก์ชัน control พวงมาลัยมาให้ไงใช้งานไล่ให้ไง
นี่นะเอาผมกดเพิ่มเสียงนะ
ไม่ไล่ให้ นะ
นะลดเสียง
ที่
นะกดโหมด กดโหมด
คืออย่างนี้
กดกดอันนี้มันจะเป็นมันจะเอามาหน้าแรกอ่าผมกดเพลงแล้วกัน
มันมันไม่มีจุดห้า ของเราแบบมันเป็นร้อยเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เป็นแปดเขาต้องการ
กด next
เจ็ดเจ็ดห้า
มันไม่มีมันไม่มีเพลงให้ลองอ่ะ
แต่ไม่มีซอยจุดห้า
โอเคนะ
ไม่จุดห้าคือจุดศูนย์ห้ามันก็เลยแบบฟังขึ้นไม่ชัด แกก็เลยบอกแกว่าพี่พี่พี่
นี่นะเห็นนะมันเล่นอยู่นะแต่ผมไม่เปิดเสียงนะมันติดลิขสิทธิ์อ่ะผมกดขึ้นนะนี่ผมกดขึ้นนะเปลี่ยนเพลง
เขาเขาโต เอา ไม่ครบ
อ่าเห็นไหมเปลี่ยนเพลงละทีนี้โหมดผมผูกไว้กับรูปบ้านเอาผมกดโหมดนะ มันก็จะออกมาหน้านอกนะโอเคครับเรียบร้อย
ไม่ได้คนทำ
ใช้ได้ละ
ไม่ท
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ